สวัสดีครับผมวันนี้พบช่องรถมือสองเลด OTTO USED CAR ครับขยับเข้ามาใกล้ครับวันนี้มีรถเดิมมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเป็น Strada Grandis สี่ประตูนะครับผมเกียร์ธรรมดาโฟวินเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับผมรถคันนี้สีเดิมนะครับท่อนหน้านะครับสีมีเก็บบ้างท่อนหลังนะครับผม
<laughs> เดิม
มีลอกล่อนบ้างในไตนะครับผม
นี่นะครับ
มี roll bar มาให้นะครับผมกันชนหลังเหยียบขึ้นท่อซิ่งนะครับท่อซิ่งแบบใหญ่นะครับรถหกล้อ
ท่อบูมบูมครับ
นี่
สีด้านหลังก็ทำมาบ้างนะครับ
ทำมาบ้างนะครับผมรถคันนี้ภาย
ตามสไตล์
ภายในสวยนะครับมีกันสาดยกเก้าสิบมาให้นะครับใหญ่ๆสวยๆเบาะหลัง
โอ้นึกว่าโซฟานะครับ
นุ่มๆ คันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับผม
อ่า
ภาษีหกเจ็ดนะครับเครื่องดี
รถมีสองเกียร์นะครับสองเกียร์เกียร์น้อยเกียร์หนึ่งนะครับผม
เครื่องดีแล้วก็อ่าอะไรนะครับพาโนแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น
แอร์จนหนาวครับ
นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ
ไปดูห้องเครื่องนะครับ
คันนี้เดิมๆไม่มีชนหนักนะครับผมคัสซีสวย
ใช่ครับ รถไม่สี่แสนโล
คัสซีสวยอ่า four wheel ใช้งานปกติเขาขับไม่ดัง
โอเค เครื่องก็เดิมๆนะครับ สองพันแปด เอ็น เอ
เราไม่ขยับครับ นี่ไม่มีไอนะครับ
ไม่ไอนะครับไม่มีไอ
ไม่มีไอนะครับน้ำไม่ดังนะครับ
สองพันแปด เอ็น เอ นะครับผม
ไปดูฝั่งนู้นนะครับดูฝั่งนู้นหน่อย
ไปเดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นกัน
เครื่องเครื่องก็ นิ่งๆนะครับไม่ไอไม่ดันสตาร์ทติดง่ายปกติ
โอ้ ยางก็ใช้งานได้นะครับ
ครับผม แอร์เย็น นะครับคิ้วล้อตัวนี้หายไปนะครับตามสภาพขายตามสภาพราคาไม่แพงครับคันนี้
เอาไปใช้ถูก
ครับ
ๆนะครับ นี่ ใหญ่ๆนะครับผม ใหญ่ครับ
เอาไปถูกๆนะครับคันนี้
ดับเครื่องก่อนครับเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง ภายในสวยๆแอร์เย็นๆโฟร์วิวใช้ได้ปกติ
สำหรับคุณเอาไปใช้งานนะครับผมเอาไปราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อรองได้ไม่เยอะนะครับคันนี้ต่อรองได้ไม่เยอะ
เอออย่าต่อเลยนะครับเราไม่ได้ตั้ง
นะครับ แปดหมื่นเก้านะครับผมราคานี้นะครับผม หาไหนไม่ได้แล้วครับผมแปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้า
บาทนะครับ
เราได้ถูกขายถูกนะครับผม
แปดหมื่นเก้า คือรถภาษีเต็มนะครับผม ภาษีเต็มเครื่องดีๆแบบนี้ ครับ
เครื่องแห้งๆนะครับ
ประมาณนี้ครับผม
รถหน้าเดิมไม่มีชนนะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากไลค์กดฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ